สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบพ้อกับไร่สร้างฝันบ่าวคำเลาะนะครับ วันนี้ก็ระโดนมาเทือนะครับวันนี้ก็จะมาทายต้นอินทผลัมนะครับ เมื่อนี้นะครับ ไร่สร้างฝันก็มีข่าวจะมาบอกนะครับ เพราะว่า ไร่สร้างฝันจะทำการโละ ต้นอินทผลัมนะครับ ก็คือจะขายออกนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาดูแลนะครับ ไม่มีเวลาดูแลใส่ใจนะครับ ก็ จะทำการขายออกนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ผมก็จะถ่ายต้นใดที่ผม จะขายออกนะครับ ก็จะถ่ายนะครับ ก็จะมีต้นเนื้อเยื่อกับเพาะเมล็ดนะครับ ผมจะขายเฉพาะต้นที่มันรสชาติดีเท่านั้นนะครับ ที่รสชาติหวานนะครับ ผมจะขายนะครับ ต้นใดฝาดผมก็จะ บ่ขายนะครับ ผมก็จะขายต้นที่ผมจะขายนะครับ มีประมาณ10กว่าต้นนะครับ ที่ผมจะขายนะครับ ก็ จังไดก็เรื่องราคาเดี๋ยวก็ผมก็จะบอกไปทีละต้นทีละต้นนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เริ่มต้นที่1นะครับ ต้นนี้เป็นเพาะเมล็ด พันธุ์ KL นะครับ ต้นนี้ หวานกรอบนะครับ ลูกเขียวๆกับบ่ฝาดเลยครับนู่นลูกเขียวๆกับ บ่มีติดฝาดครับ ตัวนี้หวานครับ ลูกเขียวบ่ฝาดเลยครับ ตัวนี้ ต้น KL นะครับ KL เพาะเมล็ด KL นะครับ บ่ฝาดนะครับ ต้นนี้ติดลูกมาแล้ว3ปีนะครับ เป็นต้นนี้ออกก้อนหมูนะครับ ของสวนในสร้างฝันนะครับ3ปีแล้วครับ ออกมา ผลดกครับ ปีละ12-13 จันนะครับต้นนี้ขาย 9,000 นะครับ คุณล้อมให้พร้อมนะครับต้นนี้ 9,000 นะครับ เป็นต้นพันธุ์ KL นะครับ หวานบ่ติดฝานะครับ ลูกเขียวบ่ติดฝานะครับ รับประกันครับต้นนี้ ขาย 9,000 นะครับ คุณล้อมให้พร้อมนะครับ9,000 คุณล้อมให้พร้อมนะครับ นี่ครับ ต้นสูงประมาณ4 เมตรครับ สูงประมาณ4 เมตรนะครับต้นนี้4 ปี5 ปีแล้วครับต้นนี้ พันธุ์ KL นะครับ หวานบ่ติดฝาดนะครับ ลูกเขียวๆกับบ่ฝาดครับต้นนี้ เหมาะแล้วครับ ต้นที่2นะครับ ไปเบิ่งต้นที่2ต้นนี้ครับ มีนอแถมพร้อมครับนี่ต้นนี้เนื้อเยื่อครับเพราะบ่แม่น ต้นนี้เพาะเมล็ดครับ ลูกจะออกแดงครับบ่แดงเข้มครับ สำหรับต้นนี้เนี่ย ลูกจะออกแดงแต่บ่แดงเข้มนะครับ จะออกปีละต้นนี้ออกปีละ10 กว่าจันเหมือนกันครับ ต้นสูงประมาณ4 เมตรกว่าครับตัวนี้ ต้นนี้มีนอพร้อมนะครับนออยู่ประมาณ4 นอครับ ต้นนี้แถมนอให้พร้อมเลยครับ ตัวนี้มีนอ4 นอ ต้นนี้12,000ครับ ต้นนี้12,000ขุดล้อมให้พร้อมครับ ผมจะแถมต้นผูให้น้ำนะครับลืมบอกต้นผูแถมให้น้ำครับ จะแถมต้นผูไปน้ำครับ ต้นนี้นะครับ จะออกแดง ออกแดงแดงมะเขือมครับ ต้นนี้หวานครับ ออกจันดกครับตัวนี้ ต้นนี้ก็ต้น4 ปีกว่าครับ มีนอ4 นอครับต้นนี้12,000นะครับเป็นเพาะเมล็ดนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ สำหรับต้นนี้ มีนอแถมครับ12,000ครับ ต้นนี้ก็ หวานกรอบลูกใหญ่ครับ ลูกเขียวๆนี่ ติดฝาดหน่อยครับติดฝาดอยู่แต่ว่าติดฝาดหน่อยครับแต่ว่าสุกนี่บ่ติดฝาดเลยครับ ต้นนี้ลูกใหญ่ครับ บาฮีกินผลสดครับลูกใหญ่ครับตัวนี้มีนอ2 นอครับ ต้นนี้ลูกใหญ่ครับต้นนี้ก็ราคา12,000นะครับ ขุดล้อมให้พร้อมนะครับ แถมต้นผูต้นหนึ่งนะครับ ครับ มีนอ2 นอครับตัวนี้ สูง4 เมตรกว่าถึง5 เมตรครับ นี่ครับ ตัวนี้ลูกใหญ่ครับ ออกปีละ6จันครับออกปีที่2ครับตัวนี้ ต้นเพาะเมล็ดออกปีที่2นะครับ ต่อไปก็เป็นต้นเนื้อเยื่อนะครับ ต้นเนื้อเยื่อจะมีอยู่3ต้นนะครับต้นนี้คือ ดวงเขานะครับต้นนี้ดวงเขาจะไม่ได้ขายนะครับ ก็จะขาย2ต้นนี้นะครับ เนื้อเยื่อออกแล้วปีหนึ่งนะครับ ออก ปีก่อนครับปีเมื่อกี้บ่ออกครับเพราะว่า บ่ค่อยได้รดน้ำบ่ได้ค่อยใส่ปุ๋ยครับเลยบ่ออกต้นนี้ คือออกแล้วปีหนึ่งครับลูกใหญ่ครับ คือเนื้อเยื่อนี่ เนื้อเยื่อจากแหลมอังกฤษนะครับ เนื้อเยื่อจากแหลมอังกฤษ เนื้อเยื่อนี่15,000นะครับ15,000แถมต้นแม่น้ำนะครับ ส่งฟรีไร เนื้อเยื่อนี่ส่งฟรีระยะทาง150 เมตรนะครับ150 กิโลครับ ส่งฟรีครับนี่เนื้อเยื่อ ส่งถึงที่แล้วครับ ติดต่อสอบถามมาได้ครับเนื้อเยื่อมี2ต้นครับออกลูกแล้วปีหนึ่งครับ ครับ นี่ครับ สูงประมาณ3 เมตรกว่าครับ ต้น4 ปีกว่านะครับ เป็นเนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อที่จะขายมี2ต้นนะครับต้นละ15,000นะครับแถมต้นแม่น้ำเต็มต้นปูน้ำต้นหนึ่งครับ ออกลูกแล้วกันครับออกลูก ปีที่ก่อนครับปีเมื่อกี้บ่ออกครับ เป็นต้นเนื้อเยื่อนะครับแลบอังกฤษครับ ขายเนื้อเยื่อ2ต้นนะครับต้นละ15,000แถมต้นผูต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ จะบ่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับขายเนื้อเยื่อ2ต้นนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นเพาะเมล็ดครับตัวนี้ เพาะเมล็ดนะครับมีนอ2นอนะครับ ตัวนี้ราคา12,000นะครับ ลูกใหญ่หวานกรอบนะครับ ต้นนี้จะติดฝาดนิดนึงครับ สำหรับต้นนี้ก็ติดฝาดนิดนึงนะครับราคา12,000แถมต้นผูต้นหนึ่งครับ มี2นอครับมีนอให้2นอนะครับ เพาะเมล็ด บาฮีกินผลสดนะครับสำหรับต้นนี้ สูงประมาณ4 เมตรกว่านะครับทรงพุ่มสวยงามครับตัวนี้ ทรงพุ่มสวยงามนะครับมีนอ2นอครับ กำไรล้วนๆครับตัวนี้มีนอ ครับสำหรับตัวนี้คือกันครับ ตัวนี้ราคา ตัวนี้สิขายราคา 9,000 บาทนะครับเพราะว่ามันจะมีติดฝาดครับติดฝาดนิดนึงแต่ว่าก็กินได้ครับโอเคครับแต่ว่ามีนอหลายนอนะครับตัวนี้ จะมี1 2 3 4 5 6 7 8ต้นนี้จะมี8นอครับไปขยายพันธุ์ได้อีกครับตัวนี้ ขาย 9,000 นะครับ บาฮีกินผลสดนะครับเพาะจากเมล็ดครับ ตัวนี้ มี9นอครับ8นอ9นอครับตัวนี้ ออกได้3 ปีแล้วครับปีนี้ออก3 ปีแล้วครับตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ 9,000 ครับมีนอ8นอครับ หวานติดฝาดนิดนึงครับ กินได้ครับ ขาย 9,000 นะครับแถมต้นผูต้นหนึ่งก็ครับ เอาชิมาต้นที่2ครับ ต้นนี้สำหรับคนที่มากินแห้งนะครับคนแห้ง แห้ง5ต้นครับตัวนี้สุก แบบสุกกิน แห้ง5ต้นแล้วครับสุกแดงแห้ง5ต้นแล้วครับนี่เป็นบาฮี มันเป็น ต้นพันธุ์เป็นบาฮีกินผลสดแล้วครับแต่ว่ามันกินแบบสุกแบบแห้งนะครับตัวนี้ มีต้นเดียวนะครับถือว่า คนมากินแห้งครับ ต้นนี้ กินสดติดฝาดครับติดฝาด แต่ว่ากินแห้งเนี่ยหวานครับต้นนี้ มีนอ2นอนะครับนอใหญ่ครับนี่ ต้นนี้ขาย 9,000 ด้วยกันครับแถมต้นผูต้นหนึ่ง ต้นที่ผมจะขายเนี่ยคือต้นที่เคยออกผลผลิตมาแล้วแล้วก็ได้ขายครับ ต้นนี้ก็ได้ขายครับขายดีครับคนมักกินผลแห้งครับนี่ มีต้นเดียวครับมี2 หนอนะครับ สำหรับคน ส่งภูมิประมาณ4 เมตรครับเฉลี่ย4 เมตรทุกต้นนะครับ4 ปีกว่าเขา5 ปีแล้วครับสำหรับเนื้อเยื่อไปสำหรับเพาะเมล็ดต้นนี้นะครับ เพาะจากเมล็ดนะครับแต่แบบกินผลแห้งนะครับกินผลสดอยู่ติดฝาด ติดฝาดครับต้นนี้ แต่ว่ากินผลสุกนี่ ผลสุกคือผลสุกออกจะแห้งนะครับจะหวานครับตัวนี้หวาน หวานแห้งนะครับหวานก็จังเฮาซื้อมาจากห้างเลยครับสำหรับผลแห้งตัวนี้นะครับ ขาย9,000นะครับ แล้วก็ต้นนี้ครับลูกไงครับผลดกหวานกรอบนะครับติดฝาดนิดนึงครับต้นนี้9,000กันครับแถมต้นผูต้นนึงนะครับ ต้นนี้ไง ลูกไงครับ ลูกงามความครับนี่ เหลืองงามนะครับ ปีเมื่อกี้ออกมา10 กว่าจันนะครับต้นนี้นะครับได้ขายครับต้นนี้ ได้ขายครับ สำหรับต้นนี้ปีที่ผ่านมาขายในเงิน 4,000 กว่าบาทนะครับสำหรับต้นนี้10 กว่าจันนะครับ ต้นนี้ หวานติดฝาดนิดนึงนะครับต้นนี้นะครับ9,000ครับ แถมต้นผูต้นหนึ่งคือเก่าครับ ก็จะเบิ่งต้นนี้นะครับต้นนี้นี่คือ หวานกรอบเลยครับแทบจะบ่ติดฝาดเลยล่ะครับตัวนี้ลูกใหญ่ครับ ลูก พุ่นนะครับหวานทำนี่แหละครับลูกใหญ่ครับ มีนอ อยู่หานอครับต้นนี้ลูกใหญ่ ต้นนี้ ที่เห็นห้อยเผานะครับผมเผาป้องกันดวงนะครับ ต้นนี้ผมเผาป้องกันดวงนะครับมันจะมีห้อยเผาห้อยอย่าง ที่ผมเผานะครับเผาเพื่อให้มันมีกลิ่นใหม่เพื่อดวงจะมาจับนะครับ สำหรับต้นนี้จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 5 นอครับ ต้นนี้15,000นะครับลูกใหญ่หวานครับหวานกรอบ ลูกใหญ่ที่สุดของสวนครับต้นนี้ ราคา15,000ครับมีอยู่หานอครับต้นนี้เหมาะสำหรับไปขยายพันธุ์ ได้ต่อครับมีอยู่หานอครับนี่ ซื้อไปกำไรล้วนๆนะครับสำหรับตัวนี้ผมรับประกันเลยครับตัวนี้ ซื้อตัวนี้ไปคุ้มแน่นอนลูกใหญ่หวานกรอบครับ ลูกใหญ่อีหลีครับตัวนี้ มีหานอนะครับ15,000นะครับแถมต้นผูต้นหนึ่งนะครับ อยากได้ต้นผูเพิ่มก็ได้ครับอยากได้ต้นผู2 ต้น 3 ต้นผมก็สิขุดให้ครับ คือให้ฟรีครับต้นผูเพราะว่าผมต้นผูผมมันหลายนะครับ ผมก็จะให้ฟรีนะครับ ต้นนี้นะครับอยากได้ หมื่นราคา15,000นะครับหรือว่าติดต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ทรงพุ่มประมาณ4 เมตรนะครับ ต้นนี้เพิ่งออกปีแรกครับปีนี้ ต้นนี้สีแดงครับ เหมาะสำหรับเฮ็ดพันธุ์อีกต้นหนึ่งครับ สีแดงหวานกรอบลูกเขียวๆนี่บ่ติดฝาดเลยครับนี่สำหรับต้นนี้ ต้นนี้จะมีนออยู่ประมาณ1 2 3 4ต้นนี้มี4นอครับเพาะจากเมล็ด ใบฮีกินผลสนนะครับ ต้นนี้เพาะจากเมล็ดนะครับ เพิ่งออก ปีเมื่อกี้นะครับปีแรกจันหนึ่งนะครับหวานกรอบบ่ติดฝาดนะครับ มีคนมาจองผลผลิตถึงสวนนะครับตัวนี้ มันหวาน กรอบเขาจะเอาไปขยายเอาเม็ดไปขยายพันธุ์นะครับ ต้นนี้มี4นอครับ4นอ ต้นนี้15,000นะครับต้นนี้หวานกรอบอีหลีรับประกันสีแดงครับต้นนี้ลูกสีแดง หวานกรอบลูกเขียวบ่ติดฝาดครับมี4นอขาย15,000แถมต้นผูต้นหนึ่งครับ พร้อมคุณล้อมให้นะครับ คือถ้าอยากให้ไปส่งถึงที่กะไปส่งถึงได้นะครับ ก็สิบวกค่าน้ำมันเล็กน้อยนะครับถ้าระยะเวลาในระยะทาง150กิโลนี่ คือผมไปส่งให้ฟรีครับระยะทาง150กิโลส่งฟรีนะครับ ครับต้นนี้ออกปีแรกครับนี่ หวานกรอบนะครับลูกเขียวบ่ติดฝาดเลยครับ มีสีนอครับตัวนี้ สีแดงนะครับตัวนี้สีแดง ที่สวนนี่จะมีสีแดงอยู่2ต้นนะครับ ตัวนี้ขาย15,000นะครับตัวนี้มันจะลูก เขียวนี่บ่ติดฝาดแล้วครับมีสีนอครับไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ นี่คือต้นสุดท้ายที่จะขายนะครับ ต้นนี้หวานกรอบนะครับติดฝาดนิดนึงนะครับติดฝาดนิดนึงอีหลีครับตัวนี้แซ่บลูกไงครับ ทรงพุ่ม4 เมตรกว่าครับตัวนี้ ต้น5 ปีครับมันไม่มีเวลาดูแลมันเลยต้นหน่อยอยู่ครับ นะครับบ่ค่อยได้รดน้ำรดหยังแต่ว่าปีนี้ก็ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังนะครับ ก็สิรดน้ำรดหยังปีนี้ก็ คือต้นนี้นะ ออกมาแล้วปีหนึ่งครับ ปีเมื่อกี้บ่ออกครับแต่ปีก่อนนั้นออก2จันนะครับเดี๋ยวชิมรสชาติแล้วโอเคครับตัวนี้ หวานติดฝาดนิดนึงครับบ่หลายนะครับตัวนี้ลูกใหญ่ครับ ปีเมื่อกี้บ่มาปีนี้ก็น่าจะมาครับนี่เพราะว่าผมใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้วก็สิรดน้ำบำรุงครับ ปีนี้ก็น่าจะมาครับตัวนี้ อาจจะมาแน่นอนประมาณ 90% ครับมี2หน่อครับต้นนี้12,000นะครับ ถ้าลูก ถ้าต้นไหนที่ราคารสชาติดีนะครับมีหน่อก็จะราคาก็จะแพงขึ้นนิดนึงนะครับ ต้นนี้12,000นะครับมี2หน่อนะครับ มี2หน่อไปขยายพันธุ์ได้อีกนะครับ ต้นนี้เอาไปปลูกอาจจะมีหน่อเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพราะหน่อมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้มี2หน่อนะครับ ครับ 12,000นะครับตัวนี้ ขุดล้อมให้ครับ พร้อมปลูกครับ พร้อมยกไปปลูกได้ครับตัวนี้ ส่งฟรีระยะทาง150กิโลนะครับแถมต้นผูต้นหนึ่งนะครับ ถ้าจังไดก็ติดต่อมาได้นะครับสวนอยู่ไสนะครับสวนนี่อยู่ บ้านห้วยหลัวตำบลห้วยหลัวอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ เบอร์โทรนะครับเบอร์โทร 0653159071นะครับติดต่อมาไหนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ที่อยู่เบอร์โทรใต้คลิปนะครับก็ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับราคาต่อรองกันได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาเบิ่งที่สวนก็ได้ครับ สวนก็หกครับ คือว่าครับบ่ค่อยมีเวลาดูแล ที่ผมขายออกนะครับผมจะเลิกปลูกอินทผลัมนะครับผมจะใส่พื้นที่ปลูก มะนาวเพิ่มนะครับผมปลูกมะนาวขายนะครับ แล้วที่นี่ มันก็อินทผลัมมันก็ ผมมีเวลาดูแลนะครับเพราะว่ามันก็ส่วนมากสิเป็นดูแลตามเฉพาะมะนาวครับเพราะว่าขายมะนาวเป็นหลักนะครับก็เลยจะใส่พื้นที่ปลูกมะนาวนะครับ ก็เลยจะเอาต้นอินทผลัมออกหมดสุต้นนะครับมีต้นผูหลายต้นนะครับอยากได้ก็จะขุดล้อมให้นะครับ ได้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่อยู่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ โดนมาเทือนะครับแต่รอบนี้ก็ มาขายต้นอินทผลัมนะครับปลูกมา5 ปีแล้วครับ ออกมา5 ปีแล้ว ต้นใดที่รสชาติดีผมจะขายนะครับต้นใดรสชาติไม่ดีก็คือบ่ขายครับมันมีต้นแม่ อีกหลายต้นนะครับที่มันออกลูกแล้วแต่ว่ารสชาติฝาด นะครับก็บ่ได้ขายนะครับ ก็ขายเฉพาะต้นที่รสชาติดีนะครับนี่ครับนี่คือนะครับ เนื้อเยื่อมี1 2 3เนื้อเยื่อมี3ต้นนะครับต้นละ15,000นะครับ ตาสิขายแค่2ต้นนะครับ ว่าต้นนี้ด้วงเขานะครับด้วงเขา จะบ่น่าจะรอดครับตัวนี้แต่ว่าการสีลองบำรุงเบิ่งครับเพื่อมันรอดนะครับ แล้วก็จะมี นะครับ ต้นแม่ต้นนี้ ติดฝาดนะครับแต่ว่าออกลูกดก ต้นนั้นก็ติดฝาดครับออกลูกดก นะครับ ถ้าอยากได้ไปเป็นไม้ประดับไปยังก็ขายนะครับราคา 3,000 นะครับ ต้น5 ปีครับทรงพุ่มสูงนะครับ 3,000 ครับ คุณรอมไปพร้อมนะครับมีต้นแม่นะครับตัวนี้ออกลูกดกครับแต่ว่าติดฝาดครับ ที่จริงต้นนั้นก็หวานครับ ตาด้วงเขาแล้วก็อยู่ในช่วง ฟูมฟักครับต้นมันอาจจะบ่ค่อยงามปานใดก็เลยบ่ได้ขายครับถ้าอยากได้ก็ จะขายครับแต่ว่ามาตกลงราคากันที่หน้าสวนครับสำหรับต้นนี้ เงาไงครับแต่ว่าด้วงเขาก็เลย พออยากมันอยากขายครับแต่ว่าใครอยากขายก็มาเบิ่งเอาที่สวนกันเลยครับมาต่อรองราคากันครับเพราะว่ากำลังบำรุงงอนอยู่ครับตัวนี้ลูกใหญ่หวานกรอบครับตัวนี้ ท่านใดก็ไร่สร้างฝันขอฝากนะครับท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อกันได้นะครับ ติดต่อสอบถามราคากันได้นะครับผมขายนะครับ คุณรอไม่พร้อมนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้ก็ หวานกรอบครับลูกเขียวบ่ฝาดครับตัวนี้ ที่จริงมันมีนออยู่หานอครับผมสับออกครับ มันเห็ดแต่ต้นลังผมเลยสับออกตัวนี้หวานกรอบนะครับ พัน KL ครับตัวนี้ ลูกเขียวบ่ติดฝาดนะครับ ท่านใดก็สามารถติดต่อเขามาได้นะครับ ติดต่อสอบถามเขามาได้ใต้คลิปนะครับท่านใดก็ฝากนะครับไร่สร้างฝันบ่าวคำเลาะครับขอบคุณครับ